โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมดาวน์โหลดตัวรัน Delta ใน iOS เวอร์ชัน สองจุดหกเก้าศูนย์ แบบใหม่ล่าสุดนะครับก็จะมาสอนท่านผู้ชมลงตั้งแต่เริ่มเลยนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับใครนะผมที่อัพ iOS ยี่สิบหก มาแล้วมันเข้าตัวรันไม่ได้นะผมหรือเข้า Kazai ไม่ได้นะเวลาเข้าไปแล้วมันเด้งหลุดแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนท่านผู้ชมตั้งแต่แรกเลยนะว่าต้องแก้ไขยังไงนั่นเองนะครับมาเริ่มด้วยที่ขั้นตอนแรกนะครับผมขั้นตอน basic ก็ให้ท่านผู้ชมทำการลบออกไปได้เลยนะครับผมสำหรับแอปที่ท่านผู้ชมใช้ไม่ได้นะไม่ว่าจะเป็นตัวรัน Delta หรือ Kazai นั่นเองนะครับต่อมานะครับให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่ setting การตั้งค่าของโทรศัพท์นะครับเข้าไปที่เมนู general หรือทั่วไปนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเข้าไปที่ วี พี เอ็น นะครับในส่วนของ ดี เอ็น เอส ที่เราโหลดมาในตอนแรกเลยนะครับผมให้ท่านผู้ชมทำการลบออกไปได้เลยนั่นเองนะครับก็กดไปที่ remove นะครับผมแล้วก็ลบออกไปได้เลยนั่นเองนะครับขั้นตอนต่อมานะครับก็จะเป็นการดาวน์โหลดนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนั่นเองนะครับให้ท่านผู้ชมเข้าลิงก์ไปมันก็จะเจอเป็นหน้าเว็บแบบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ให้ท่านผู้ชมกดไปที่เมนูที่สี่นะครับที่มันเขียนว่าดาวน์โหลด ดี เอ็น เอส นั่นเองนะครับเราก็จะเจอเป็นหน้าเว็บแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่ปุ่มสีฟ้าดาวน์โหลดได้เลยนั่นเองนะครับรอแป๊บหนึ่งมันก็จะมี pop-up ขึ้นมาแบบนี้ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ continue หรือต่อไปนะครับแล้วก็กดไปที่ allow หรืออนุญาตนะครับผมหลังจากนั้นก็กดปิดไปได้เลยนะครับเมื่อท่านผู้ชมทำตามขั้นตอนผมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกจากเบราว์เซอร์มานะครับแล้วก็เข้าไปที่ setting การตั้งค่าของโทรศัพท์นะครับเข้าไปที่เมนู general หรือทั่วไปนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างเข้าไปที่ วี พี เอ็น นะครับก็จะเจอทางด้านของ ดี เอ็น เอส ขึ้นมาแบบนี้นะครับกดเข้าไปแล้วก็กดไปที่ install มุมขวาบนใส่รหัส password ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดไปที่ install มุมขวาบนอีกรอบนึงนะครับเพียงแค่นี้ก็ถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการติดตั้งโปรไฟล์ ดี เอ็น เอส นั่นเองนะครับทุกคนต่อมานะครับก็จะเป็นการดาวน์โหลด Kirk แล้วก็ Kazai นั่นเองนะครับให้ท่านผู้ชมกลับไปที่หน้าเว็บเดิมนะครับผมแล้วก็กดไปที่เมนูที่สามนะครับที่เขียนว่าดาวน์โหลด Kazai นั่นเองนะครับซึ่งเว็บนี้เนี่ยนะครับจะเป็นเว็บที่เอาไว้ดาวน์โหลด Kazai นั่นเองนะครับแล้วก็ดาวน์โหลด Kirk นั่นเองนะครับผมก่อนแรกเลยนะครับให้ท่านผู้ชมเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะเจอคำว่าดาวน์โหลด Kirk Wicked นั่นเองนะครับให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็กดไปที่ save นะครับผมแล้วก็ save ไฟล์อีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็กดไปที่ Open หรือเปิดด้วยนั่นเองนะครับเมื่อมาถึงหน้านี้นะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่ Save to File นะครับหรือ Save File นั่นแหละนะทุกคนให้ท่านผู้ชมจำตำแหน่งในการ save ไฟล์ให้ได้นะครับแล้วก็กดไปที่ Save มุมขวาบนได้เลยนะครับต่อมานะครับผมกลับไปที่หน้าเว็บเดิมอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ในรอบนี้นะครับเราจะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมเพื่อดาวน์โหลด Kazai หรือแอปสีฟ้านั่นเองนะครับซึ่งในเว็บนี้เนี่ยนะครับก็จะมี Kazai ให้เราเลือกโหลดแบบเยอะมากๆนะครับให้ท่านผู้ชมลองสุ่มดาวน์โหลดสักตัวหนึ่งดูนะครับผมซึ่งผมก็จะเลือกเป็นตัวบนสุดนะครับก็คือ วี เจ็ด นะครับก็กดไปที่ install นะครับและอนุญาตนะครับผมหลังจากนั้นก็กดไปที่ install อีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นลองออกจากเบราว์เซอร์นะครับผมแล้วเข้าไปที่หน้าจอหลักนะครับผมลองดูว่าตัว Kazai เนี่ยนะครับมันดาวน์โหลดได้หรือเปล่านะครับหากมันเป็นแอปสีฟ้านะครับผมก็คือสามารถใช้งานได้นะครับแต่หากมันเป็นแอปสีขาวนะครับผมหรือมันมีก้อนเมฆนะแปลว่ามันใช้ไม่ได้นั่นเองนะครับให้ท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดตัวอื่นต่อนั่นเองนะครับทุกคนเมื่อท่านผู้ชมเจอ Kazai ที่มันสามารถใช้งานได้แล้วเนี่ยนะครับให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่ setting การตั้งค่าของโทรศัพท์นะครับแล้วก็เข้าไปที่เมนู General หรือทั่วไปนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างเข้าไปที่ วี พี เอ็น นะครับก็จะสังเกตได้ว่าจะมีทางด้านของ Kazai นะครับผมมันขึ้นมาด้านล่างนะครับให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปที่ Kazai ได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็กดไปที่เชื่อถือนั่นเองนะครับในบางเครื่องเนี่ยนะครับผมเวลาเรากดเชื่อถือนะครับอาจจะต้องรีสตาร์ทเครื่องนั่นเองนะครับเราก็สามารถกดรีสตาร์ทเครื่องไปได้เลยนะครับผมในตอนนี้นะครับผมผมก็ได้ทำการรีสตาร์ทเครื่องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมลองเข้าในส่วนของแอป K-Sign ของท่านผู้ชมดูนะครับว่ามันสามารถเข้าได้หรือเปล่านะครับหากมันเข้าได้ตามปกติแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าสามารถใช้งานได้แล้วนั่นเองนะครับขั้นตอนต่อมานะครับก็จะเป็นการไปดาวน์โหลดตัวรัน Delta นั่นเองนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมกลับไปที่หน้าเว็บเดิมได้เลยนะครับกดย้อนกลับมานะครับเว็บนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับช่องทางการดาวน์โหลดตัวรัน Delta นะครับผมก็จะมีอยู่สองลิงก์นะครับก็คือลิงก์หลักแล้วก็ลิงก์สำรองนั่นเองนะครับในที่นี้นะครับท่านผู้ชมสามารถเลือกดาวน์โหลดได้เลยนะครับว่าต้องการจะดาวน์โหลดลิงก์ไหนนะครับซึ่งผมจะกดไปที่ลิงก์สำรองนั่นเองนะครับมันก็จะมีให้เซฟอยู่ด้านล่างกดไปที่เซฟนะครับผมแล้วก็เซฟไฟล์นั่นเองนะครับหลังจากนั้นรอมันดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนั่นเองนะครับทุกคนเมื่อมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่ Open in หรือเปิดด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็กดไปที่ Save to File นะครับในขั้นตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับให้ท่านผู้ชมจำตำแหน่งในการเซฟไฟล์ของท่านผู้ชมให้ได้นะครับแล้วก็กดไปที่เซฟมุมขวาบนได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของการดาวน์โหลดต่างๆนั่นเองนะครับขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการลงตัวรันแล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมออกจาก Google Chrome มาได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่แอป K-Sign นั่นเองนะครับต่อมามุมขวาบนที่เป็นรูปบวกนะครับกดเข้าไปแล้วก็กดไปที่ Import File นั่นเองนะครับให้เราไปหาไฟล์ตัวรัน Delta นะครับผมแล้วก็ไฟล์ Kirk ที่เราเซฟเอาไว้นั่นเองนะครับผมกดเลือกทั้งสองไฟล์นะครับหลังจากนั้นกดไปที่ Open มุมขวาบนได้เลยนะครับในตอนนี้นะครับผมหน้าหลักของเรานะครับก็จะมีเป็นไฟล์ Kirk นะครับผมแล้วก็ไฟล์ตัวรัน Delta นะครับสิ่งที่ต้องทำนะครับผมก็คือแตกไฟล์ Kirk กันก่อนนั่นเองนะครับกดไปที่ไฟล์ Kirk นะครับกดไปที่ Extract นั่นเองนะครับเพื่อแตกไฟล์นะครับมันก็จะมีเป็นไฟล์ Kirk ขึ้นมาแบบนี้นะครับกดเข้าไปที่ไฟล์นะครับผมแล้วก็ Kirk อีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็เข้าไปที่ K-Sign Kirk นั่นเองนะครับทุกคนหลังจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมไป import K-Sign Kirk ที่ท่านผู้ชมใช้นั่นเองนะครับหากท่านผู้ชมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมใช้ K-Sign ตัวไหนนะครับก็ออกนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่านั่นเองนะครับไปที่เมนู General หรือทั่วไปนะครับผมเลื่อนลงมาเข้าไปที่ วี พี เอ็น นะครับหลังจากนั้นไปดูชื่อ K-Sign ที่ท่านผู้ชมใช้นั่นเองนะครับผมอย่างของผมเนี่ยนะครับใช้เป็น Global วี เจ็ด นะครับเราก็ไป import Kirk ที่มันชื่อว่า Global วี เจ็ด นั่นเองนะครับกดเข้าไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็ไปที่เมนูที่สามนะครับ import Kirk นั่นเองนะครับเพียงแค่นี้ก็ถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับในส่วนของการลง Kirk นั่นเองนะครับทุกคนต่อมานะครับก็จะเป็นการลงตัวรัน Delta นั่นเองนะครับให้ท่านผู้ชมกลับไปที่หน้าแรกนะครับกดไปที่ไฟล์ตัวรัน Delta นะครับแล้วก็กดไปที่ import to library นั่นเองนะครับแต่มันจะมีอีกกรณีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่กดเข้าไปที่ไฟล์ตัวรัน Delta แล้วมันไม่มีให้ import to library นะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่ rename นะครับแล้วก็ลบคำว่า .zip ออกนั่นเองนะครับแล้วก็กดคำว่า rename ได้เลยนะครับผมเพียงแค่นี้นะครับท่านผู้ชมก็จะสามารถ import to library ได้แล้วนะครับรอมันดาวน์โหลดด้านบนให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อมันครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็กดไปที่เมนูด้านล่างนะครับที่มันเขียนว่า library ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมสี่ช่องนั่นเองนะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่ไฟล์ตัวรันได้เลยนะครับแล้วก็กดไปที่เมนูแรก Sign and Install นั่นเองนะครับหลังจากนั้นกดไปที่ปุ่มสีฟ้านะครับ Start Signing นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็รอมาติดตั้งแพ็กเกจสักครู่หนึ่งนั่นเองนะครับมันก็จะมี pop up ขึ้นมาแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่ install หรือติดตั้งได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็รอมันประมวลผลจนเต็มหลอดนั่นเองนะครับเมื่อมันเต็มหลอดแล้วเราก็สามารถออกจากแอป K-Side มาได้เลยนะครับผมรอทางตัวรัน Delta มันดาวน์โหลดจนเสร็จนะครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับเราก็ลองเข้าตัวรัน Delta ดูนะครับว่าสามารถเข้าได้หรือเปล่านะครับผมหากมันสามารถเข้าได้แบบนี้นะครับผมก็ถือว่าสามารถใช้งานได้แล้วนั่นเองนะครับซึ่งในตอนนี้นะครับผมก็ลองเข้า map มาให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมก็จะสังเกตได้ว่าทางตัวรันก็ขึ้นตามปกตินั่นเองนะครับแต่เรายังจะไม่สามารถใช้งานตัวรันได้นั่นเองนะครับเพราะว่าเราต้องไปหา key ก่อนนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการหา key บอกเลยง่ายมากๆนะครับให้ผู้ชมกดไปที่ receive key ได้เลยนะครับผมแล้วก็ออกจากแอปตัวรันมานะครับเข้าไปที่ Discord ของผมนะครับเดี๋ยวผมจะแปะ Discord ไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนั่นเองนะครับเมื่อท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็ไปรับยศอะไรให้เรียบร้อยนะครับก็สังเกตได้ว่าจะมีห้องตัวรัน Delta ขึ้นมาแบบนี้นะครับวิธีการใช้งานเนี่ยนะครับผมก็คือให้ท่านผู้ชมกดไปที่ช่องข้อความนะครับผมแล้วก็นำลิงก์ที่เราไป Copy มาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับมาวางแล้วก็กดส่งไปได้เลยนะครับมันก็จะมีบอทตอบกลับเรามาแบบนี้นะครับผมให้ท่านผู้ชมรอสักครู่หนึ่งนะครับซึ่งห้องนี้เนี่ยนะครับผมมันจะมีเป็นเวลาเปิดปิดนั่นเองนะครับก็คือเปิดเก้าโมงเช้านะครับผมปิดตอนหนึ่งทุ่มนั่นเองนะครับก็จะวนไปแบบนี้ทุกๆวันนั่นเองนะครับทุกคนในตอนนี้นะครับผมมันก็ส่ง key มาให้แล้วนะครับเราก็กดค้างที่ข้อความที่บอทส่งมานะครับผมแล้วก็กดไปที่คัดลอกข้อความนั่นเองนะครับหลังจากนั้นกลับไปที่ตัวรันได้เลยนะครับผมนำ key ที่คัดลอกมาจากบอทเมื่อกี้เนี่ยนะครับผมมาวางในช่องตรงนี้นะครับแล้วก็กดไปที่ปุ่มสีฟ้า continue ได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนเพียงแค่นี้นะครับผมท่านผู้ชมก็จะสามารถใช้งานตัวรันได้แล้วนั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอตัวลาไปก่อนนะฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ